ศิลปะ คือธรรมชาติ มันคือความงามอย่างที่มันควรเป็น แล้วเราไปรับเอาแรงสะเทือนใจนั้นจากความงามนั้นในการสัมผัสแบบไหน ซึ่งอันนี้ถ้าตอบเนี่ยมันจะลึกมากเลย มันมีความลึกซึ้งอยู่ในตัวมันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงกล้าที่จะพูดได้เลยว่า ผมไม่สามารถจำกัดความของคำว่าศิลปะได้ แต่ถ้าให้ผมโยงให้เข้าหากับ paper sculpture เนี่ย ผมว่านะทุกอย่างในโลกนี้ ที่เป็นเทคนิคในการทำงานศิลปะทุกชนิดเนี่ย มันก็คือศิลปะ เพียงแต่ว่าผมเลือกที่จะใช้ paper sculpture มากกว่า เพราะว่าผมหลงรักในกระดาษ ผมหลงรักในความเรียบง่ายแต่งาม เพราะว่าอะไร เราจะรู้สึกยังไง เมื่อเราเห็นมันเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ด้วยการถูกกระทำจากความเรียบ นี่ฮะผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของมัน ซึ่งผมดีใจมากที่เจอมัน